ซื้อเครื่องอัดมือสองต้องดูอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เต่าทองจะเล่าให้ฟังครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่า ที่ร้านมี 2 เครื่องนะครับ เครื่อง A ก็คือ Lixang 30 ALL ครับค่าตัว150,000กับเครื่อง B ครับ มือ 2 จากยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะครับ เครื่องนี้เนี่ยเป็นครูเลยครับ มีทั้งข้อดีข้อเสียในตัวเยอะมากครับ ทั้ง 2 เครื่องของผมเป็นไฟ 3 เฟสนะครับ เครื่อง A ครับ Lixang เนี่ยเป็นแบบปั๊มตัวเดียวนะครับ มีปั๊มไฮดรอลิก 1 ตัวเท่านั้นนะครับ มอเตอร์ 7.5 เท่ากันทั้ง 2 เครื่องนะครับ นี่นะครับ ปั๊มหน้าตาอย่างนี้ยี่ห้อวิกเกอร์ครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นแบบ 2 ปั๊มนะครับ เนี่ยมีปั๊มอยู่ด้านหน้าและด้านหลังนะครับ คอยทำงานด้วยกันในจังหวะช้าแล้วก็จังหวะอัดแรงนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยผมบอกเลยโคตรดีนะครับ 2 ปั๊มเนี่ยถ้ามีซื้อนี่เนี่ยโคตรดีโคตรเร็วครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ เทียบความเร็ว 1 ปั๊มกับ 2 ปั๊มให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงครับ เพื่อนๆดูได้เลย คือถ้าช่างไทยทำได้นะครับ 2 ปั๊มเนี่ยมันเพิ่มเงินไม่เท่าไหร่หรอกครับ แต่มันเหมือนได้ 2 เครื่องเลยนะครับทำงานเร็วกัน 2 เท่า 3 เท่าอย่างเงี้ย ถ้ามีซื้อใช้ทำเลยนะครับ ดีกว่าเยอะ ต่อมาเรื่องความหนาเครื่องเนี่ย2เครื่องผมว่าไม่มีปัญหาเลยนะครับ ตัวที่ชี้ขาดแน่นอนเนี่ยพังก่อนคือกลไกการล็อกครับ เพื่อสังเกตเครื่องตัวนี้นะ กลไกการล็อกเนี่ยเยินมากเลยเห็นไหมมีรอยเชื่อมรอยปะรอยสนิมเยอะเนื่องจากมันซ่อมบ่อยมากนะครับ กลไกการล็อกแบบเนี้ยห่วยแตกมากนะครับ เนื่องจากก้อนอัดเนี่ยมันจะมีแรงดันไปอยู่ด้านล่างเราเปิดทีนึงอ่ะใช้แรงใช้แป๊บงัดขนาดไหนงอหมด พังหมดหักหมดนะครับฉะนั้นการล็อกแบบสลักเดียวด้านล่างเนี่ยห่วยแตกนะครับ เพราะว่าแรงดันลูกอัดมันอยู่ด้านล่าง แต่เขาดันมาล็อกแค่ล็อกเดียวนะครับ ยังไงพวกเนี้ยพังหมดหักหมดนะครับ ออกแบบบานพับแบบเยื้องศูนย์เยอะๆแบบนี้ก็ไม่ work นะครับ ประตูหนักๆแล้วมาเยื้องไกลๆอย่างเงี้ยพังหมดนะครับ เครื่องนี้ออกแบบกลไก mechanic ห่วยแตกนะครับห่วยแตกโคตรๆนะครับ ผมบอกไว้เลย ซ่อมประตูเนี่ยครบทุกบานแล้วนะ มันหักมาหมดครบทุกบานแล้วต้องใช้เพลาเหล็กที่ใหญ่ขึ้นใส่เข้าไปนะครับ ตอนแรกเพลาเหล็กนิดเดียวเองนะครับ บานพับมันเนี่ยต้องเปลี่ยนเป็นแบบใหญ่มากเป็นแบบนิ้วครึ่ง2นิ้วเลยถึงจะเอาอยู่นะครับทีนี้เรื่องกลไกการล็อกเนี่ยห่วยแตกให้0คะแนนเลยเนี่ยผมเปลี่ยนมาทุกบานแล้วเนี่ยทำเองหมดเลยนะครับ ถึงรู้ว่ามันห่วยจริงๆตัวนี้ของ Lixang นะครับ ผมบอกเลยกลไกการล็อกของเขาแม่งโคตรเทพนะครับ ตัวนี้เป็นแบบลูกเบี้ยวดันสลักกลมๆ2อันนะครับ ประตูล่างยังไงก็ต้องมีสลักล่างบนนะครับ ถ้ามีตัวเดียวคือชิบหายนะครับ กลไกของเขาเนี่ยลื่นมากนะครับ ไม่ว่าก้อนคุณจะแน่นแค่ไหนเวลาเปิดปุ๊บประตูนี่เปิดออกทันทีเลยนะครับ ง่ายมากลื่นมาก ไม่เคยต้องซ่อมเลยนะครับ ใช้มา2ปี ไม่เคยต้องเชื่อมแม้แต่รอยเดียวนะครับ กับตัวนู้นครับ เชื่อมทุกเดือนครับแต่กระบอกมันเร็วครับ อารมณ์เหมือนรักพี่เสียดายน้องนะครับ เพื่อนๆ ตอนไปซื้อมือสองดูดีๆดูดีๆ ต่อมาเป็นขนาดห้องอัดนะครับ ห้องอัด 2 ตัวเนี่ยเท่ากันไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ตัวที่ 2 จะสูงกว่านิดนึงได้เปรียบนะห้องอัดควรกว้าง 90 นะครับ แต่ขนาดที่จ้าบที่สุดเลยนะครับ คือ 110 120 นะครับถ้าก้อนอัดเพื่อนๆเรียงบนรถ 10 ล้อบนรถ6 ล้อเนี่ยก้อนมันจะเต็มพอดีนะครับ ถ้ากว้าง 120 หรือ 110 ได้เนี่ยแจ๋วมากครับ แต่ว่าเครื่องมันจะตัวใหญ่มากนะ เท่าที่ผมเห็นในตลาด แล้วก็แกนอัดนะครับ ควรมีขนาดประมาณ 100 ขึ้นไปนะครับ ผมเห็นตามท้องตลาดก็จะมีขนาด 90 บ้าง 85 บ้างนะครับ แต่ของผมเนี่ย น่าจะมาจากจีนนะ มันเป็นสเปคเฉพาะเขาใช้แกน 105 ทั้งคู่เลยนะครับ 105 ก็ก้อนแน่นดีครับ ไม่ค่อยมีปัญหารั่วเท่าไหร่นะครับ น้อยมาก แกนมีรอยก็เตรียมเงินซ่อมครับ ประมาณหมื่นหน่อยๆ ก็ซ่อมได้แล้วครับหรือเองซ่อมเองได้ ส่งไปชุบที่กรุงเทพแล้วก็ตีกลับมาได้เลยนะครับ ไม่ยากเท่าไหร่ ก็สำหรับใครจะซื้อเครื่องอัดนะครับ ดูประมาณนี้ก็น่าจะพอได้นะครับสำหรับมือสองส่วนใครจะซื้อมือหนึ่งก็ง่ายๆครับ ลองอัดดูถูกใจก็ซื้อนะครับ พวกนี้มันอาจจะไม่ได้กำหนดด้วยสเปคทั้งหมดเนาะด้วยราคาก็ต้องเหมาะสมด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ขอบคุณกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ วิดีโอนี้ยาวมากนะครับ ขอบคุณมากครับที่ดูจนจบ ขอบคุณครับ